พลพรรคนักปรุง plus
วันนี้ก็เป็นเมนูพาสต้านะครับ เพราะฉะนั้นที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเส้นพาสต้าของเราครับแอกเนซี่ครับ วันนี้ใช้เป็นเบอร์3นะครับสปาเกตตี้ครับ ถ้าใครจำชื่อไม่ได้นะครับจำแค่ตัวหมายเลขก็ใช้ได้เหมือนกันพาสต้าของแอกเนซี่นะครับทุกแบบนะครับเขาจะผ่านกระบวนการอบนะครับที่ใช้อุณหภูมิต่ำเป็นระยะเวลานานทำให้เส้นนั้นแข็งแรงนะครับ ไม่แตกเปราะหักง่ายครับ แล้วก็ทำจากแป้งสาลีดูรัมชั้นดีนะครับ แล้วก็ที่ซองนะครับเขาจะมีเวลาบอกเอาไว้นะครับ อย่างวันนี้เนี่ยเราจะต้มแบบ al dente กันนะครับ ก็ใช้เวลา 8 นาทีครับ น้ำเดือดดีแล้วนะครับ ผมจะใส่เกลือลงไปนะครับ จากนั้นตามด้วยเส้นครับ วันนี้เราจะต้มแบบ al dente นะครับ นั่นก็คือใช้เวลา 8 นาทีครับ แต่เนี้ยเดี๋ยวพอเส้นใกล้จะได้ที่นะครับ เราจะตักออกมาก่อนเพื่อมาผัดในกระทะต่อครับ เอาละครับ ในระหว่างที่เส้นเราใกล้จะสุกได้ที่นะครับ เราก็จะมาเริ่มผัดอีกกระทะหนึ่งนะครับ นี่ใช้เป็นเพสโต้โรสโซนะครับของ Agnesi เป็นซอสเพสโต้ที่ทำมาจากมะเขือเทศนะครับ นี้ผมจะตักบริเวณส่วนที่เป็นน้ำมันออกมาก่อนนะครับ ใส่ไปในกระทะนะครับ พอกุ้งใกล้จะสุกนะครับ ผมก็จะใส่แองโชวีสับลงไปนะครับ ผมจะตักน้ำที่ใช้ต้มเส้นนะครับ ใส่ลงมาสักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ปิดไฟครับ แล้วก็ใส่ซอสเพสโต้โรสโซของเราลงไปนะครับ ผัดให้เข้ากันครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใส่มะเขือเทศเชอรี่นะครับผ่าครึ่งลงไป ผักชีลาวนะครับ เท่านี้ก็พร้อมรับประทานแล้วนะครับ ตัวซีรีส์ซอสเพสโต้ของ Agnesi เนี่ยครับเขาผลิตออกมาหลากหลายรสชาติมากๆนะครับ มีติดบ้านไว้ไม่ผิดหวังครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆ สามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ